สวัสดีคุณผู้ฟังท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ เทวดากลุ่มที่ไม่มีจิตอาฆาตพยาบาท เราอาจจะเคยเข้าใจว่าเอ๊ะเทวดานั้นเขาจะมีจิตอาฆาตพยาบาทหรือไม่ แน่นอนเทวดาแบ่งออกเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งมิจฉาทิฏฐิแล้วก็ฝั่งสัมมาทิฏฐิ แล้วเทวดากลุ่มนี้ที่จะไม่มีจิตอาฆาต มีความเข้าใจสำคัญเกี่ยวกับสภาวะจิตของเทวดาฝ่ายสัมมาทิฏฐิ โดยเฉพาะเทวดาประจำตัวดังนี้ เทวดาสัมมาทิฏฐิไม่มีจิตอาฆาต เทวดาที่สถิตอยู่ในมิติที่ห้าขึ้นไป เป็นมิติของพลังงานที่สะอาด และมีความถี่สูง ท่านมีพรหมวิหารสี่ นั่นก็คือเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา เป็นที่ตั้ง จึงไม่มีสภาวะการผูกใจเจ็บหรืออาฆาตพยาบาทมนุษย์เหมือนอย่างที่มนุษย์เข้าใจกัน หากท่านช่วยไม่ได้หรือถอยห่างออกไป เป็นเพราะคลื่นพลังงานไม่ตรงกัน ไม่ใช่เพราะท่านโกรธแค้น สิ่งที่ดูเหมือนอาฆาตคือแรงสะท้อนของสัจจะ เมื่อมนุษย์ตั้งสัจจะต่อหน้าเทวดา แต่กลับผิดสัจจะ พลังงานที่บิดเบี้ยวจากคำพูดที่ไม่เป็นจริง จะสร้างพลังงานยันขึ้นมาเอง พลังงานลบนี้จะสะท้อนกลับมาหาตัวมนุษย์ ทำให้เกิดอาการเงินหนีหรือชีวิตติดขัด ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดว่าเทวดาลงโทษหรืออาฆาต แต่แท้จริงแล้วคือแรงสะท้อนจากการที่มนุษย์ทำลายบารมีของตนเอง เทวดาอุเบกขาเมื่อเกิดรอยรั่วทางบุญ หากมนุษย์ชอบนินทา เพ่งโทษหรืออกตัญญู สนามพลังงานของมนุษย์จะกลายเป็นขยะทิพย์ เทวดาซึ่งเป็นพลังงานบริสุทธิ์จะไม่สามารถทนอยู่ในกระแสลบนั้นได้ ท่านจึงต้องถอยห่างออกมาด้วยสภาวะอุเบกขา ทำให้มนุษย์คนนั้นขาดเกราะคุ้มครอง และถูกมารสอบหรือเทวดามิจฉาทิฏฐิเข้ามารังแกได้ง่ายขึ้น เทวดาพร้อมกลับมาเมื่อขอขมา เพราะท่านไม่มีจิตอาฆาต ทันทีที่มนุษย์รู้ตัวและทำพิธีขอขมา ด้วยใจที่บริสุทธิ์และมีสัจจะใหม่ ท่อพลังงานบารมีจะถูกเชื่อมต่อทันที ท่านพร้อมจะกลับมาหนุนนำและอารักขาเราใหม่เสมอ เมื่อสนามพลังงานของเรากลับมาเบาสบายและกตัญญู แต่โปรดระวังเทวดาชั้นต่ำหรือมิจฉาทิฏฐิต้องแยกแยะว่าเทวดามิจฉาทิฏฐิหรือสัมภเวสีชั้นสูงบางกลุ่มที่ยังมีกิเลสหนาอาจจะมีจิตโกรธเคืองหรือกลั่นแกล้งได้ แต่หากเรารักษาสัจจะบารมีและความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ พลังงานเหล่านี้จะไม่สามารถทำอันตรายเราได้เลย เพราะบารมีของเราจะสูงกว่า เทวดาประจำตัวของเราไม่เคยอาฆาตเรา ท่านเพียงแต่รอให้เราอุดรอยรั่วทางบุญและรักษาสัจจะเพื่อให้ท่านสามารถส่งพลังงานแห่งความตั้งมั่น มั่งคั่งให้เราได้อีกครั้ง เหตุใดบุคคลหนึ่งจึงมีบุญสัมพันธ์กับเทวดา หรือระบบการเกื้อกูลทางพลังงาน ระหว่างมิติมนุษย์และมิติทิพย์ โดยทั่วไปมีหัวใจสำคัญดังนี้ บุญหรือท่อต่อกระแส บุญทำหน้าที่เป็นท่อเชื่อมต่อ กระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง จากอริยทรัพย์ภายใน สู่ชีวิตภายนอก หากเรานึกถึงสนามพลังงานบุญ ไม่ได้แสดงว่าการสะสมบุญยังไม่เข้มแข็งพอที่จะดึงดูดกระแสจากเทวดามาหนุนนำ การทำงานร่วมกันของบุญมนุษย์และฤทธิเทวดา เทวดาประจำตัวต้องการกระแสบุญจากมนุษย์เพื่อเพิ่มกำลังบารมี ในขณะที่มนุษย์ต้องการกำลังเทวดาเพื่อช่วยประคับประคองดวงชะตาและยันพลังงานรบ เมื่อเราทำบุญแล้วส่งบุญต่อให้ท่านอย่างเจาะจง จะเกิดเป็นพันธสัญญาทางพลังงานที่ทำให้ท่านช่วยเปิดทางทรัพย์ให้เราได้สะดวกขึ้น การอนุโมทนาบุญ เทวดาสามารถรับบุญจากมนุษย์ได้ผ่านการอนุโมทนายินดีในบุญ เมื่อมนุษย์ทำดีและใจเบาสบาย เทวดาฝ่ายสัมมาทิฏฐิจะรับรู้ถึงรัศมีสว่าง และเข้ามาอนุโมทนา ซึ่งเป็นการเสริมกำลังบุญสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ผ่านสัจจะและกตัญญู บุญสัมพันธ์จะแข็งแกร่งที่สุดเมื่อมนุษย์รักษาสัจจะและมีความกตัญญู หากขาดสิ่งเหล่านี้ท่อบุญจะตีบตัน ทำให้เทวดาช่วยได้ยาก แม้ท่านจะอยากช่วยก็ตาม เพราะคลื่นพลังงานไม่เชื่อมถึงกัน การทดสอบบารมี บางครั้งเทวดาหรือพลังงานในมิติทิพย์จะทำการทดสอบ มารสอบ เพื่อดูความหนักแน่นของจิตมนุษย์ก่อนที่จะประทานพรใหญ่ หากสอบผ่านด้วยใจที่นิ่งและกตัญญู บุญสัมพันธ์นั้นจะยกระดับสู่ความมั่งคั่งในมิติที่สูงขึ้นทันที บุญสัมพันธ์คือการจูนคลื่น หากเราหมั่นสร้างบุญและรักษาใจให้เบาสบาย เทวดาจะมองเห็นและเข้ามาเป็นแรงหนุนนำสำคัญในชีวิตให้ชีวิตเราพบปาฏิหาริย์ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตอันน้อยนิดนี้ นักศึกษาที่เคยเจอเจอเทวดาประจำตัวแล้วเช่นกันทุกคน อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนี้ เพราะเทวดามีทั้งสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิ หากเรารู้เทคนิคเหล่านี้แล้ว ควรจะปรับกระแสและโอนบุญทั้งหลาย อุทิศให้กับเทวดาประจำตัวฝ่ายสัมมาทิฏฐิในตัวเราด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิต เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงขึ้นกันทุกๆคนค่ะ ขอให้เทวดาประจำอารักขาตัวทุกท่าน มีบารมีสูงขึ้นในทุกๆญาณบารมี อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหล ได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญยิ่งในทุกๆบุญค่ะ